ไปปลุกลูกดีกว่า โอ้ยตกบันได ลูกตื่นได้แล้วลูก
ได้จ้ะแม่ ทำไมแม่ทัวเสียจังเลยอ่ะ
แม่ก็ไม่รู้งั้นเดี๋ยวแม่เพิ่มขนาดแป๊บ
ว้า แม่ไปอาบน้ำกันแม่อาบ อันนี้หนูอาบอันนั่ง เอ้ยอาบอันนอน ถอดชุดก่อน เฮ้ยแม่
อะไรแม่แค่จะทำความสะอาด
โอ้ยไม่ได้จะซื้อ โอเค นี่หนูนอนแล้ว ไม่ใช่หนูอาบน้ำแล้ว
ลูกเถอะไปหน่อยสิ
อาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวแม่ก็จะอาบน้ำ
นี่อาบน้ำเสร็จแล้ว แม่หนูแต่งตัวก่อนนะจ๊ะ นี่วันนี้
โอเค
แม่เราก็จะพาไปเที่ยวทุกคน เดี๋ยวเราก็จะหาหน้าตาแป๊บนึงนะคะ เปลี่ยนทรงผมด้วยดีกว่าทรงผมกาก เชือกแม่ขำไรลูกเดี๋ยวโกรธนะ
ฉันยังไม่ได้ขำเธอเลยนะลูก
เหรอแม่
ใช่ ลูกแต่งตัวเสร็จยังลูก โอ้ยลูกทั้งผมทั้งรองเท้าไปหมดเลย
เดี๋ยว ทำไมแม่แต่งตัวเร็วอ่ะ
ผมลูก
อืม
ตัวลูกไปหมดแล้ว หน้าตาก็ไปแล้ว
แม่หยุดบูลลี่
ผมใหม่ใกล้ฉัน
หยุดบูลลี่นะ
แม่ไม่ได้บูลลี่ลูก ทำความสะอาดรอดีกว่า
โอ้ยแม่ เสียงดัง
สมมติเธอก็รำคาญเสียงนะ เธอก็เลยวิ่งมาตบฉันทำให้ฉันล้มนะ
อือหือวิ่งมาตบแม่ละพุชแม่แม่เป็นไรไหมสมมติฉันก็เหยียบฉันก็ไฟฉันว่าจุดเกือบจุดเธอทำแล้วเธอก็ตื่นจะจุดแล้วนะ
ลูกอย่าจุดนะลูกเดี๋ยวบ้านไฟไหม้
เมื่อตื่น โอเค
ไม่งั้นแม่เทนมใส่นะ
แม่ใจร้ายอะทุกคน
ฉันไม่ได้
ทุกคนดูสิคะ นี่แต่งตัวแล้ว จะเสร็จแล้วแม่ รอแป๊บนึง เสร็จแล้ว แป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
แม่ทำนมให้อยู่น่ะ
โอ้โห แม่จะเอานมไปเผาก็บอกหนูได้นะ
ก็ใช่ไงฉันแม่จะเผาแล้ว
นี่เอาหน้าตาเศร้าๆดีกว่า
อืม เป็นอะไรถึงทำหน้าตาเศร้าๆลูก
ก็หนูอยากทำ
ตอบได้ตรงมาก
นี่ต่อไปใส่ชุดโดนสเมย์
ลูก
อะไรจ้ะแม่
ขาแยกออกมาแล้วเหรอ
คือ คืออะไรอะคะแม่
คืออะไรเนี่ย ไม่มีอะไรจ้ะลูก
แม่โกหกหนูแน่หนูรู้ทันนะแม่
โอ๊ยเปลี่ยนรองเท้าดีกว่ารองเท้าอันนี้ไปเหยียบทางโคลนทางขี้หมาเปียก
แต่แม่เหยียบเท้าหนู
ทั้ง งูห้าห้า แม่เปลี่ยนรองเท้าดีกว่าโอ๊ย กดเปลี่ยนไม่ได้ กดลบยังไม่ได้
นี่
เลย อะไรเนี่ย เคยฉันเผลอลบอะไรไป ตายแล้วฉันเผลอลบหูฟังของฉัน
ว้า Skibidi
อะไรอะ
อ่ะ
ลูกเป็นไรอะ
ไม่ได้เป็นนะแม่ อุ้ยแต่งตัวเสร็จแล้ว ไปรอแม่ อุ้ยลืมปิดลืมเปิดไฟ
โอ๊ยลบรองเท้าไม่ได้
แม่เปิดตู้เย็นค้างเอาไว้เปลืองค่าไฟ
ก็แม่จะมาปลุกลูกไงเลยลืมไม่งั้นลูกก็ไม่ต้องตื่น
แกล้งแม่ดีกว่าบ้านไฟไหม้
สมมติฉันก็ยังไม่รู้ตัวพอฉันกำลังหารองเท้าอยู่
อือฮึ
รองเท้าอยู่ไหนเนี่ย นี่ได้รองเท้ามาแล้วแล้วแล้ว
แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยแม่ไฟปลอมแม่ไฟปลอมแม่แม่ แม่ แม่
สมมติแม่ก็คอหักเลยตอบไม่ได้
แม่ ช่วยชีวิตแม่ก่อน ช่วยชีวิตแม่ ผ่านไปสิบนาทีโอ้ยเมื่อไหร่แม่จะตื่นเนี่ยหกโมงเช้าแล้ว อุ้ยแม่ตื่นแล้ว
นี่ลูกเอานมไปเป็นนมอุ่นที่ร้อนมากๆ
ได้จ้ะแม่ อุ้ยร่วงมือร่วงมือร่วงมือกินเสร็จแล้วแม่กินเสร็จแล้ว
สมมติฉันก็เอาไม่ใช่ สมมติฉันก็ เอาเธอมาล้างมือเธอมายืนตรงที่ฉันยืน
แม่
นี่ลูกเห็นไหมเกิดอุบัติเหตุเลยทีหลังไม่ต้องไปกินนมนะ
เอา แม่ไปแล้วจะไปสายแล้วเนี่ยสวนสนุกมันเปิดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ infinity ชั่วโมง
แป๊บนึงแม่จะเปลี่ยนท่ายืน
วู้ย ทุกคนคะช่วยด้วยค่ะดูสิคะทุกคนข้างหลังเราสิคะเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะทุกคนโอ้ยใครอะ
มาแล้วจ้ะลูก ลูกหนีแม่ทำไมลูก
แม่เร็วหนูรอแม่ไปเนี่ยสวนสนุกอยู่ตรงนู้น
แป๊บนึงแม่เสกรถแป๊บ เออ เอาคันไหนดี แม่ขอเสกรถคันเล็กๆนะลูกจะได้ไปกันสองคน
ได้ค่ะแม่
โอ๊ย เสกไม่ได้
เอารถที่มันหรูๆหน่อยนะแม่เพราะว่าบ้านเราเป็นคนรวยอ่ะ
งั้นเอาคันนี้
บ้านเรารวยเออ
ลูกขึ้นมาเร็วลูก
แม่บ้านเรารวยหนู
รวยก็รวยเดี๋ยวแม่หา เออ
แม่
ถ้าเอารถหรูๆแล้วก็
หนูรวยนะ
ก็ต้องเป็น รถ คัน ไหนไหนไหนนี้ รถคันนี้นี่เอง
ไหนจะแม่ เร็วๆจะแม่
แป๊บนึง
สวนสนุกปิดตอนสิบโมง หลอกหลอกหลอก
มันปิดตั้งตีหนึ่ง
แม่เสร็จยังเนี่ย ไหม โอ้หล่อมากเลยจ้ะแม่ไปกัน
โอ๊ย
ไม่ อันนี้แม่ก็เพิ่งหัดขับรถนะคะทุกคนแม่เพิ่งฝึก แม่ขับดีๆ
สมมติฉันก็เผลอเร่งความเร็วเออไม่ใช่ ฉันก็เผลอเร่งความเร็วจนมันเยอะเกินไปจนเธอจนเธอเกือบกระเด็นออกจากรถแต่ดีที่ฉันดึงเธอเข้ามาได้
โอ๊ยแม่
สมมติอันนี้คือเร็ว
แม่หนูจะรู้จักรถแล้ว แม่เออ แม่หนูอยากเล่น
ลูกหายไปไหน
นี่อยู่นี่แม่ หนูอยากเล่นอันเนี้ยแม่มาเร็วหนูอยากเล่นอันเนี้ยแม่เล่นภาษาเราตกน้ำให้หนูหน่อยได้ไหม
ไหน
อืม
ได้ โอ๊ย ฉันนั่งไม่ได้
เธอก็นั่งหน่อยสิ อือ
แล้วต่อไปฉันก็เลยให้เธอนั่งนะ นี่ลูกไปนั่ง
แม่อย่าโยนโดนหนูนะถ้าไม่โยนโดนหนูโกรธ แม่ ไปและ
นี่เลยลูก
โกรธ อะไรอ่ะหนึ่งลูกเท่ากับสิบห้าโอเค แม่มาโยนนี้กันเขาบอกนี่มันจะได้แบบนี้ โอ๊ยคนละฝั่งเหรอ Yes skibidi ง่ายมากเลยอุ๊ย
ไปแม่ค่ะ
ง่ายมาก เออนี่ ได้อีกแล้ว อุ้ยมีตูน เราต้องหยุดไกลๆแล้วทีนี้ เออ นี่ต้องอยู่ประมาณนี้นะคะ อืม อุ้ย เย่เกมเอ็นเฮ้ย ฉันได้ตั๋วคูปองมายี่สิบบาทอะแม่ หนูได้ตั๋วคูปองมายี่สิบบาท
แม่ได้ยี่สิบห้านี่ลูกมาเล่นชิงช้าสวรรค์กัน
เขาบอกอะไรห้าสิบถึงจะขึ้นได้แม่
โอ๊ย
งั้นเราไปสะสมแต้มก่อนไหมอะแม่
ขึ้นมาสิลูก
แม่หนูว่าไปสะสมแต้มกันก่อนไหม
มันขึ้นได้ลูกรีบรีบขึ้น โอ้ยงั้นแม่ไปคนเดียวแล้ว
แม่ใจร้าย
มันขึ้นช้าลูกไม่ต้องขึ้นหรอกมันขึ้นช้า
โอเคจะแม่ไปสะสมแต้มกัน
ลูกมานี่เลย มาเล่นมานี้
แม่ไม่ไปสะสมแต้มก่อนเหรอ
ไม่ อันนี้มันก็ไม่ได้ใช้แต่
หนูจะขับรถชนแม่นะ
ให้แป๊บนึงสิแม่ยังหารถไม่เจอเลย
ว้าว เธอมันมีรถให้อยู่แล้วในนี้ อุ๊ย หนูจะชนแม่แล้วนะ อีเกือบ นี่ชนเข้าลี
ชนเธอเต็มๆทำให้เธอตกจากรถ
อือ เอือ
ลูก โอ๊ยตายแล้วเผลอแบนอีก ขึ้นมาลูก
แม่
เราดูท่า โอ๊ยออกไม่ได้อีกสวนสนุกอะไรเนี่ยทำลูกฉันเกือบเป็นลม สมมติฉันก็เอาเธอเข้ามาดูหนังนะนี่ลูกเข้ามาดูหนังเร็วโอ๊ย
ได้จ้ะแม่ อุ้ย หนังอะไรกันเนี่ย อะไรอะ อะไรมีปืน มีปืนด้วย โอ้โห
สมมติอันนี้มันเป็นหนังฆาตเอ้ยไม่ใช่มันเป็นหนังฆาตกรรมที่แบบว่ามีเลือดฉันเลยไม่อยากให้เธอดูฉันก็เลยเอาเธอออกนี่ลูกออกมาเร็วมันเป็นหนังฆาตกรรมแม่ไม่อยากให้ลูกดู
ไม่ โอเคจ้ะแม่ แต่หนูอยากไปเล่นลูกบอลอีกกับแม่หนูติดใจ
ก็ไปสิโอ๊ยออกทำไม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสะสมแต้ม แม่มันมีให้ยิงปืนด้วยนะ แต่หนูอยากเล่นลูกบอลก่อน
งั้นก็เล่นลูกบอล
งั้นให้คนนี้เขาเล่นเสร็จก่อน
รอแม่ด้วยสิ
อือหือ อืม เอา นี่โยนแบบรัวๆแบบไม่สนใจใครแล้วอะตอนนี้ เอือ เอือ
ซิกมาบอย
อุ้ยอีกนิดเดียวก็จะได้สี่สิบแล้ว เย้สี่สิบ เธอ แม่หนูได้ลูกบอลมาแล้ว
แม่ก็ได้ลูกบอลเหมือนอยู่ไหน
นี่ไง
โอ้โหโยนไกลมาก
โอ้โหจริง แม่ต่อไปเราสะสมแต้มอันนี้กันไหม
อันไหน
เขาบอกว่าถ้ายิงลูกโป่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบลูกจะได้ปืน
ก็ลองดูสิ
แม่ต้องใช้บุคคลที่หนึ่งนะ กดยิงไปที่ลูกโป่งได้เลยแม่ไม่ต้องกดอันนี้นะ ไม่ต้องกดอันเนี้ย
โอ้ไม่
อู้
วาลูกโป่งเต็มเลย
ว้าว
สมมติว่าฉันยิงอยู่ดีๆแล้วฉันก็เผลอหันไปหาเธอแล้วฉันก็ยิงใส่เธอยิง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 
แม่ยิงใส่หนูทำไมอ่ะ อุ้ยใครโยนลูกบอล
สมมติอยู่ๆฉันก็มีอาการหน้ามืดแล้วฉันก็กำลังจะเป็นลมดีที่เธอมารับทันนะเดี๋ยวหาท่าแป๊บนึงนะ ท่าอยู่ไหน
ว้าย
โอ๊ย
แม่
แป๊บนึงแป๊บนึงหาท่าไม่เจอ
ว้ายแม่ แม่เป็นลมช่วยด้วยช่วยด้วยยัง อุ้ยแม่ฟื้นแล้วแม่ฟื้นแล้วแม่เดินดีๆนะ แม่ แม่
แต่ว่าฉัน
แม่ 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 แม่
อะไรเหรอจ๊ะลูก
แม่เป็นลมด้วยเมื่อกี้แต่มาสะสมแต้มกันค่ะแม่
โอเคจ้ะลูก
เหมือนเดิมนะแม่เก็บสตาร์แล้ว ดี
จ้าลูก สมมติฉันอยู่ๆฉันก็เริ่มแก่ลงมันทำให้ฉันเดินแบบหลังค่อม
อือหือ
เร็วเธอดูนี่ดิ
แม่ ไหน
ดูนะ
แม่ปีนน้ำทำไมอ่ะแม่ปีนอากาศอ่ะ แม่ให้ดูว้าย
นี่แม่กลับบ้านกันเลย
แม่ทำไมแม่หลังคอมอ่ะ
แม่คงจะแก่แล้ว
แม่แก่อะไรแม่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
และสมมติฉันก็ สมมติฉันก็ไปทุบหลังตัวเองทำให้ฉันกลับมาหลังตรงนะขอหาท่าไป เอาท่านี้
Yes กาบาเด หนึ่งร้อยสองแล้ว โหเกือบยิงได้
นี่ลูกกลับบ้านกัน
โอ้กลับบ้านก็ได้ของแม่ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ